It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง English Channel นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมมาจองเวสอง <laughs> ลิ้นพันแล้วทุกคน ก็รอบนี้ก็แบบเราปั่นนอกรอบนะคะทุกคน คือเราจัด bonus time ไม่ทัน ก็เลยนอกรอบไปเลย ก็ไม่รู้ว่าจะปังปุริเยหรือเปล่า หรือว่าจะพังพินาศ ก็ขอให้ได้ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ขอทุนกลับเนาะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ อุ้ย ค่ะทุกคนก็อยู่หน้าเกมแล้วนะคะ ทุนห้าร้อยสี่สิบนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ auto สักสามสิบรอบนะคะ อือคือวันนี้ตื่นสายจริงๆทุกคนเลยไม่ทันช่วง bonus time เนาะ อืม ก็นอกรอบเลยค่ะรอบนี้ ไม่รู้ว่ามันจะฟลุกเข้ามาให้เราหรือเปล่านะทุกคน หรือว่ามันจะไม่ได้ อืม เพราะมัน เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่จะแบบไม่ได้มาก เออ แต่ก็อยากปั่นเนาะทุกคน เข้าใจไหม อืม ก็เลยพาทุนมาพอสมควรเนาะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากทุกคน ก็คือแบบถ้าเสียก็ไม่เป็นไร <laughs> คือมันไม่ใช่วันของเราอะเนาะ อืม เพราะว่ายังไงของแบบนี้ไม่ได้มีเสียอยู่แล้วนะคะทุกคน คือรอบนี้ไม่ได้รอบหน้าก็ต้องได้บ้างแหละ เออ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคน กดลิงก์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มาร่วมกลุ่มกันได้นะคะทุกคน มาแลกเทคนิคกันอะไรแบบนั้นเลย โอ้โห scatter อีกตัวหนึ่งมาไหม ก็ยัง โอ้ย ยังไหลอยู่ ยังไง ไหลปะ โอเค ไม่ลงจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ เรื่อยๆเลยจ้ะ ก็รอบนี้ ไม่รู้ว่าจะบอกว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไหมทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อือหือ ขอ ขออย่าให้แบบมันกินทุกคน ขอแบบทุนก็ได้ เออ ขอทุนกลับหรือไม่ก็แบบจ่ายมาสักนิด อืม <laughs> อือหือ ก็ช่วงนี้ก็จะลงคลิปประมาณตอนเย็นแล้วนะทุกคน คือแบบ ก็เพิ่งตื่นนะเนาะ ดูทุกคน โอ้โห หนึ่งร้อยแปดนะ อื้อหือ scatter ลงมาบ้างเถอะ มาหรือเปล่า แถวสุดท้ายก็ไม่ไหลจ้ะ อื้อหือแต่ยังยังยังไหลอยู่ ยังไงต่อ อย่าลงมา โอ้โห ยังไม่ลงนะทุกคน อื้อหือ ดูรู้สึกหน่วงหน่วงไหมทุกคน ใครเล่นแล้วเป็นแบบแตกบ้างไม่แตกบ้าง อืม บอกกันได้นะทุกคน หรือใครมีเทคนิคอะไรก็แลกกันได้นะ คือมันจ่ายมาแบบดูทุกคนมันไม่ได้คอมโบนะ มันไม่ได้รัวๆเลยอะ แล้วก็ scatter ก็ยังไม่ลงมาเลยจ้ะ ไอ้ตัววาย อ่ะต่อแปดสิบสอง มีเชื่อเปล่า ก็ยังไม่มีจ้ะ อ่ะ ไป เบ็ดยี่สิบเลยแล้วกันเนาะ อือหือ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ทุกคนเห่าอีกแล้ว นี่ขนาดเพิ่งตื่นบ่ายสี่ประมาณนั้นทุกคน นี่ยังง่วงนอนอีกนะ อือหือ นอนกินบ้านกินเมืองจริงอะทุกคน นอนแบบไม่ทำอะไรแล้วหรอ อะไรประมาณนั้น อืม เอา จะรอดไหม ยังไม่จ่ายเลยทุกคน คือ อื้อหือ ดู จ่ายมาบ้างเถอะ สักนิดสักหน่อย อืม อย่าทำร้ายกันแบบนี้ ทุกคนนี่ปั่นมาสักพักแล้วนะ ยังไม่คอมโบ ยังไม่อะไรทั้งนั้นเลยจ้ะ มันยังเท่าทุนของเราเลยเดี๋ยวทุกคน อ่าฮะ เอา อ้าวเหลือสามร้อยแล้วจ้ะ ทุนหายไปสองร้อยจ้ะ โอ้โห มาปั่นหาหาทุนดีกว่าทุกคน ขอหา ขอปั่นแบบเอาทุนกลับมาแล้วกันเนาะ คือถ้าเกิดว่ามันเข้ามาห้าร้อยเหมือนทุนเราทุกคนเราไม่ไปต่อดีกว่าเนาะ อืม คือไอ้ดะ อีดอกยังไม่แตกอะไรเลย พอแบบ กำไรเอ้ยทุนของเราเลยทุกคน โอ้โห สองร้อยสี่สิบ อือหือ ตายยากมากจ้ะ ตายยากมากจ้ะทุกคน scatter อย่าบอกเข้ามาไหม bet bet ยี่สิบ bet ยี่สิบเข้ามาเหอะ เข้ามาเหอะ โอ้ทุกคนมันไหลแต่ว่ายังมันไม่ มันไม่เข้ามาเลยอ่ะ โอ้โหทุกคน ดู จะรอดไหมทุกคน โอเคทุกคน ได้กำได้ทุนมาแต่ไม่กำไรเลยจ้ะ อือหือทุกคน เอ้า ไม่ไปต่อแล้วเนาะ ขอปัดเศษแล้วกันทุกคนไม่ขอเหลือห้าร้อยแล้วค่อยกลับไปปั่นรอบรอบ bonus time รอบอื่นเลยทุกคน โอ้โห เชื่อเลยว่ามันแข็งทุกคน โอ้โห ดีที่มีทุนนะทุกคน ก็สามารถต่อยอดรอบอื่นเลยทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ โอเคทุกคนสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ